สวัสดีครับ ผมใกล้เลขออกแล้วครับใกล้สิ้นปีแล้วครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องครับ หลังจาก ผมเบ้าต่อจวครับบ่ได้ลงให้ หลายงวดแล้วครับ ลงบ่ได้ลงให้สองงวดครับลงมา ที่ผมลงให้ก็สี่งวด มันก็ถืออยู่สองงวด เข้าสองงวดครับบ่ถือสองงวดนี่ครับ แต่หลังจากงวดที่ห้าที่ผมวันนั้นบ่ได้ลงไว้ครับ มันน่ะกลับมาเข้าอีกครับ เลขสูตรง่ายๆครับเลขอนุสูตรอนุบาลใช่หรอครับพี่น้อง แต่หลังจากที่ว่ามันเข้านี่เนี่ยครับสังเกตง่ายๆครับ งวดต่อไปนั่นมันสิได้เลขวิ่ง หลังจากงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเนาะครับมันออกสี่หก กับสี่สี่ เลขวิ่งงวดถัดมามันสิเป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดหกหก นับจากนี้สี่หกแต้มหนึ่งมันสิเป็นเจ็ด สี่สี่ นับไปแต้มหนึ่งมันสิเป็นห้า รางวัลที่หนึ่งมันก็ออกตัวนี้ครับนี่ถือว่ามันเข่าตัวนี้ครับนี่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเบิ่งเลขล่างบ่เข่าครับ อันนี้นี่ครับ เลขล่างมันก็บ่เข่า แล้วก็งวดต่อมา นับไปอีกหนึ่งแต้มหาหนึ่ง กับหกสามนับอีกแต้มหนึ่งก็จะเป็นสอง ตัวนี้หกสามนับอีกแต้มหนึ่งก็เป็นสี่ งวดนี้มันออกเก้าศูนย์เลขบนบ่ถูกครับถูกเลขล่างไปในสิบสี่ครับนี่ตัวเลขวิ่งตัวนี้ถูกครับ เลขวิ่งตัวนี้ถูกสิบสี่นี่ครับพี่น้อง พอได้ค่าขนมอยู่ครับตัวนี้ งวดนี้ไล่เลขบ่ถือครับไล่เลขผิดครับผม มันก็เลยเป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ ซื้อเลขซื้อบ่สุดซื้อบ่ได้ไล่หลักจับคู่บ่ถือก็บ่ได้ครับ ตามดวงตามวาสนาของเราครับ นี่ครับผม หลังจากคลิปนั้นครับมันถืออยู่นี่ครับมันถืออยู่ ออกเก้าศูนย์ ออกหนึ่งสี่ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งครับเกิดเป็นสูตรนับง่ายๆนะครับ ออกหาหนึ่งหกสามแล้วก็มันก็สิได้เลขวิ่งนับต่อเลยครับนี่นี่นี่ นี่หกกับสามก็นับได้สี่ห้ากับหนึ่งก็นับได้สองมันบัดออกสิบสี่ครับผม เอาครับเบิ่งงวดต่อไปครับผมสิเฮ็ดเบิ่งครับ งวดต่อไปครับผม วันที่หนึ่ง เดือนสิบสอง หกหก มันสิได้เลขวิ่งอยู่ว่า วังหันมันออกศูนย์ ศูนย์กับสี่ นับไปอีกแต้มหนึ่งศูนย์มันก็สิเป็นหนึ่ง สี่มันก็สิเป็นห้า สี่มันก็สิเป็นศูนย์กับ มันบอกศูนย์ เก้าศูนย์กับสิบสี่ไม่นับแต้มหนึ่งเป็นหนึ่งก็เป็นห้านะครับ บัดนี้ผมสิจับคู่เลยครับ เขียนบ่งามหรอกครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา ผมมีจับคู่เลยครับ ก็สิว่าจับคู่ให้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดผมมีจับให้แค่สามคู่ จับหลักละสามคู่ถ้าพี่น้อง ผู้ใดมีเลขวิ่งก็ลองจับเบิ่งครับตามเช่นเดิมเช่นเคยแหล้วครับอันนี้ก็อยู่กับดวงวาสนานะครับ มันถ้าหลังเทียเขาซื้อมันแค่สาก มันแค่สากแค่สุย มันบ่นั่นครับ มันแค่จับไปแล้ว อาจมันสิจับหมู่นี้ นี่ครับเลขห้ากับห้าศูนย์ห้าสี่ห้าเก้า ก็ให้พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อมันกลับมาเข้าอีกครับ <coughs> ใกล้สิ้นปีแล้วครับ ก็ให้พี่น้องลองไปจับไหมเบิ่งครับ หนึ่งห้า หนึ่งห้านี่บ่ค่อยออกนำกันนะครับ แต่ถ้าว่าให้ผมมักผมสิมักคู่นี้ครับนี่มักหนึ่งศูนย์กับหนึ่งสามครับ ตัวตัวที่ผมมักนะครับผมจะประกาศแดงติ๊กไว้นี่ครับ ตัวที่ผมมักครับกับตัวนี้ครับเลขคูณหาผมมักซำนี้ครับ เลขที่ผมมักก็มักหนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้าศูนย์ ก็ลองเบิ่งเบิ่งไว้เบิ่งครับหามันเผื่อมันกลับมาเข้าอีกครับซื้อไว้เบิ่งนิดๆหน่อยๆครับผม หามีดวงมีโชค ถ้าผู้ใดบ่มีดวงมีโชคก็ได้แค่สุยแหละครับได้แค่สาก ก็เป็นหลายงวดแล้วครับผมทั้งๆที่เลขวิ่ง ผมลองเฮ็ดมาก็เข้าหลายอยู่ครับแต่ว่าก็ ซื้อตัวหนึ่งก็ออกตัวหนึ่งแบบนี้ครับออกข้างๆคูๆไปแล้วครับพี่น้อง เอาให้พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งครับ เบิ่งไว้ก็บ่เสียหายหยังครับเบิ่งไว้หาเผื่อมันเข้าค่อยเข้าเบิ่งช่องบ่าว ตจวใหม่ครับผม บัดนี้ผิดบ่ถูกผมก็สิเฮ็ดให้ลงไปตลอด ถ้าเลขวิ่งผมเข้าก็เข้า แบบว่าถ้าผมจับคู่ให้บ่ถูกให้พี่น้องไปจับเอาเองอีกครั้งครับบ่เข้าผมก็ว่าบ่เข้า แต่ผมจับคู่ให้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องอาจผมสิจับบ่ถูกให้พี่น้องจับใหม่เด้อครับผม อ่ามีโชคนำกันครับมันหมานครับเบิ่งไว้ครับผม ฝากติดตามช่องเบ้าต่อจอนะครับผมพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปครับ ต่อไปถือว่าถือผมก็สิลงให้จังซี่แหละครับผม เพื่อได้มีโชคเปิดเบิ่งแล้วมันถือก็โชคดีของคนนั้นไปครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ